ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ กดปุ่มตัวหนอนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาไม่ค่อยได้นะครับ บางทีกดแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนภาษานะครับ ใครที่เจอปัญหาอยู่นะครับ กดปุ่มตัวหนอนนะครับ บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยสลับภาษานะครับ คุณจะสังเกตดูบางทีไอ้ปุ่มนี้มันก็ปุ่มผีสิงเหมือนกันนะครับ เหมือนปุ่มผีสิงเวลาเราไม่มองนะครับ เราไม่มองนะ กดมันนะครับ มันไม่เปลี่ยนครับ ต้องจ้องมันนะ ต้องหันไปมองนะครับ หันไปมองมันถึงจะเปลี่ยนนะครับ ทั้งๆที่เราก็กดถูกนะครับ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมเรียกมันปุ่มผีสิงนะครับ แต่จริงๆในตัว Windows 10 นะครับ มันมีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ กดปุ่มตัวหนอนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยยอมเปลี่ยนภาษานะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีกันเลยนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าเนี่ยครับไอตัวภาษาเนี่ยครับ English ใช่ไหมครับ ให้คุณคลิกซ้ายเลยนะครับพอคลิกซ้ายเสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่า language preference นะครับ คุณคลิกเลยครับพอคลิกเสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้านะครับ language นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ มาคลิกที่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ให้คุณมาดูทางด้านขวานะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้นะครับคุณคลิกเข้าไปเลยนะครับพอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าต่างคำว่า region อ้าวเดี๋ยวมันเด้งหายไปเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ พอคุณคลิกตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวหน้าต่างนี้นะครับ มันจะเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมานะครับ หน้าต่าง region ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ครับ language for non Unicode นะครับ โปรแกรมนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้ต่อเลยนะครับ คลิกที่ตัวนี้ เอาเมาส์คลิกเลยนะครับ คลิกที่ change system locate นะครับ พอคุณคลิกที่ change system locate เสร็จนะครับ มันจะเด้งหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวผมเลื่อนให้คุณดูง่ายๆนะครับ ที่ current system locate นะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นอยู่นะครับ จะเป็น English หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้คุณมาเลื่อนเปลี่ยนเป็นไทย Thailand ตัวนี้นะครับ ไทย Thailand ตัวนี้นะครับ เสร็จพอคุณเปลี่ยนเสร็จนะครับ ให้คุณคลิกโอเคนะครับ คลิกโอเคเสร็จ มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับประมาณว่าให้ restart เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ restart now นะครับ ให้คุณคลิกที่คำว่า restart now นะครับ ในที่นี้ของผมมันไม่เด้งขึ้นมา เพราะผมเปลี่ยนไว้อยู่แล้วนะครับ มันขึ้นหน้าต่างมาให้คุณคลิกที่ restart now เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จะ restart ตัวเองหนึ่งรอบนะครับปุ๊บกลับมาคราวนี้คุณก็ลอง ลองนะครับ ลองใช้ปุ่มตัวหนอนนะครับ เปลี่ยนภาษาดูนะครับ ว่ามันหายหรือยังนะครับ เวลาที่คุณอาจจะกดปุ่มตัวหนอนแล้วมันไม่ยอมเปลี่ยนภาษานะครับ ปุ่มตัวนี้มันก็แปลกประหลาดนะครับ ถ้าจ้องมันนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนภาษานะครับ ไม่จ้องไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็แปลกๆอยู่ แต่ผมลองทดสอบเปลี่ยนดูแล้วใช้งานได้นะครับเนี่ยคุณก็ลองทำตามดูกันนะครับสำหรับเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ